สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2568 เที่ยงนะครับ นำข่าวดีมาบอกผู้สูงอายุครับ มีโอกาสได้ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละพันทุกคนครับ ตอนนี้วันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 68 ใช้คำว่ามีโอกาสได้ ก่อนนะครับ ส่วนในอนาคต จะได้หรือไม่ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดครับ เพราะเมื่อวานนี้ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 ที่เพจ Facebook กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้โพสต์ข่าวนี้ โดยโพสต์เนื้อหาสาระระบุว่า นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้เสนอเรื่อง หรือว่าชงเรื่อง ให้ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาทถ้วนหน้า ไปที่คณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ เพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติ งบประมาณอนุมัติโครงการเห็นชอบทำนองนี้นะครับ ทีนี้ เรื่องยังอยู่ ระหว่างการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คือนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เนี่ยเสนอเข้าที่ประชุมครม.ไปแล้ว แต่ว่าครม.ยังประชุมพิจารณาไม่ได้ เพราะครม.จะต้องส่งเรื่องนี้ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับงบประมาณได้พิจารณาความเหมาะสม และ ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อน โดยเรื่องนี้ขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีกรมบัญชีกลาง สำนักงบประมาณ และก็กระทรวงการคลัง ได้พิจารณาอยู่นะครับ อยู่ในขั้นตอนนี้อยู่ หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณได้ ออกความเห็นลงความเห็นแล้วก็จะส่ง เรื่องนี้กลับมายัง คณะรัฐมนตรี ทีนี้พอเรื่องนี้ได้ถูกบรรจุเข้าเป็นวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ใด คณะรัฐมนตรีก็จะได้พิจารณากันแหละครับว่าที่กระทรวงพม.เสนอไปนี้ ขอ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเดือนละพันให้ทุกคนนี่ครม.จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติหรือยังไงต่อไป อันนั้นต้องติดตามข่าว แต่ณวันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้ว เพราะ ได้มีการชงเรื่องไปแล้ว แล้วก็รอฟังขั้นตอนในโอกาสต่อไป ก็นับว่าเป็นข่าวดีครับที่ผู้สูงอายุได้เริ่มมีโอกาสครับ ตอนนี้ใช้คำว่าเริ่มมีโอกาสแล้วครับ มีโอกาสจะได้พันทุกคน ส่วนจะได้พันหรือไม่ ต้องรอฟังผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ไวๆนี้แหละครับ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ที่จะจ่อเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ วันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2568 ก็นำข่าวดีมาบอกผู้สูงอายุมีโอกาสได้เดือนละพันทุกคนครับ รายละเอียดครับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Facebook นะครับสามารถกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้อ่าน ข้อความนี้ข่าวนี้ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โพสต์ทางเพจกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ที่เขาโพสต์เมื่อวานนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2568 กดลิงก์คอมเมนต์แรกได้นะครับใต้คลิปนี้อ่านดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ